สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมจะชวนมาทำเมนูที่ง่ายที่สุดแหละ <laughs> คือมีไข่เจียวแล้วก็มีไข่ดาวเนาะ ไข่ดาวนี่เป็นเมนูแบบเบเบพื้นฐานที่สุดละ รู้จักกันทั่วโลกอ่ะแต่ว่าเมนูไข่ดาววันนี้ที่ผมจะทำเนี่ยผมอยากจะได้ไข่ดาวกับไข่แดงเขาเรียกว่าอะไรไข่ขาวกับไข่แดงเนี่ยมันแยกกันนะครับ อยากจะให้มันเหมือนคล้ายๆกับปุยเมฆเอาไว้หลอกเด็กเอาไว้หลอกลูกให้กินข้าวเนาะแต่ว่าถ้าใครชอบไข่ดาวแบบ ไม่สุกไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยไข่แดงยังเป็นแบบ ใสๆอยู่อะไรเงี้ยก็ลองมาทำดูอันนี้ก็ลองทำครั้งแรกนะเดี๋ยวมาลองดูไปด้วยกันว่ามันจะเหมือนอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับมาวันนี้ผมใช้ไข่ไก่เป็นเบอร์หนึ่งนะประมาณ สองฟองนะครับแล้วก็น้ำมันพืชนะครับพืชประมาณ สองสาม ช้อนโต๊ะนะครับมีตะหลิวนะฮะและนี่ก็เป็นตะกร้อนะครับกับถ้วยกะละมังเอาไว้ตีไข่ขาวมาทีนี้เราจะมาแยกไข่กันก่อนเนาะไปล้างมือให้สะอาดก่อนนะ โอ้ไข่แดง อุปกรณ์ที่ใช้แยกไข่ที่ดีที่สุดคือมือเรานี่แหละครับ เคยใช้อุปกรณ์หลายอย่างแล้วนะผมว่ามือนี่ work ที่สุดละ โอเค ตอนที่ผมตีนี่ผมก็ไม่ใส่ เครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ใช้ตะกร้อมือนี่แหละตี อ่ะผมคิดว่ามันตั้งยอดอย่างนี้แล้วนะตีจนมันตั้งยอดอย่างนี้นะ ทีนี้เราก็ไปเปิดเตานะครับ ผมใช้ไฟกลางๆแล้วกันเนาะใส่น้ำมันลงไป ผมพยายามจะให้มันอยู่ตรงกลางนะ ไม่รู้มันจะอยู่เปล่า เดี๋ยวเรารอให้เขา เดือดสักพักเนาะ ต้องรีบแซะเดี๋ยวด้านใต้จะไหม้ เดี๋ยวใส่ไข่ลงไปนะครับ เรียบร้อยละสำหรับไข่ดาวปุยเมฆเนาะไข่ขาวเนี่ยมันก็จะขาวมากๆเลยมันจะไม่เหมือนไข่ดาวที่เราทอดในกระทะกัน และนี้ผมก็ใช้การอบเพื่อให้ มันสุกบ้างนะแต่ไข่แดงเนี่ย ไข่แดงนี่ไม่ค่อยสุกแน่นอน อันนี้ใครจะราด พริกน้ำปลาหรือว่าน้ำปลาพริกก็ได้นะแต่ผมราดซอสนี่แหละ <laughs> หิว คล้ายๆกับการทำไอเนี้ย คลาวเบด ไข่ขาวมันจะนุ่มเหมือนครีมเลยครับ แล้วก็จะมีไข่แดงเนี่ย อืม อร่อยถ้ามีพริกน้ำปลานะอย่างนี้เลย ง่ายดีเนาะลองไปทำนะครับ ก็ตั้งกระทะอย่างเงี้ยแต่หาฝาปิดมานะครับอันนี้ก็ใช้ฝาเซลมงเซลมี่อะไรมาปิดมันพอดีกับกระทะฟิก้าพอดีเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเมนูง่ายๆอย่างเงี้ยยังมีที่ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะไม่ต้องไปทำอะไรแบบยากๆแหละง่ายๆอย่างเงี้ยแหละแต่ผมว่าอร่อยดีนะครับร้อนหิวข้าวด้วยวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> ไปละหิว